การขับขี่รถจักรยานยนต์ตามกฎจราจร
ไฟส้มแล้วรีบเร่งความเร็วเข้าเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะไฟแดงแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกทันอยู่แล้ว
จะไฟเขียวละ 3 2 1 ไปกันเลย
น้องๆเห็นกันไหมครับถ้าหากเราไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรผลที่ตามมามันจะเป็นอย่างไรกฎจราจรไม่ยากเลยครับถ้าเราเข้าใจและปฏิบัติมันอย่างถูกวิธีว่าแต่กฎจราจรเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ
ความรู้เกี่ยวกับกฎจราจร การขับขี่ที่ถูกต้อง ผู้ขับขี่ต้องขับขี่ในทางเดินรถด้านซ้าย เว้นแต่มีเหตุจำเป็นบนท้องถนน ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของเจ้าหน้าที่ หากบนถนนมีอุบัติเหตุที่ส่งผลให้ผู้ขับขี่ไม่สามารถขับขี่ในช่องทางเดินรถด้านซ้ายได้ จึงมีเหตุจำเป็นที่จะต้องทำให้ผู้ขับขี่ไปทางเบี่ยงด้านขวาแทน การขับขี่ด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด รถยนต์และรถจักรยานยนต์ขับขี่ได้ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากเขตชุมชน ขับขี่ได้ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การให้สัญญาณในการขับขี่ เมื่อเราต้องการเลี้ยวรถ หรือต้องการแซงรถคันอื่น ผู้ขับขี่ต้องให้สัญญาณไฟ หรือว่าสัญญาณมือก่อนจะเลี้ยว หรือต้องการจะแซง เพื่อเป็นการบ่งบอกให้รถคันอื่นได้ทราบ โดยต้องให้สัญญาณก่อนที่จะเลี้ยวไม่น้อยกว่า 30 เมตร และให้ผู้ขับขี่รถคันอื่นได้เห็นในระยะไม่น้อยกว่า 60 เมตร สัญญาณไฟจราจร สัญญาณไฟที่น้องๆมักจะเข้าใจผิดกันบ่อย สัญญาณไฟสีแดง คือผู้ขับขี่ต้องหยุดรถทันที สัญญาณไฟสีเขียว คือผู้ขับขี่สามารถขับผ่านไปได้เลย สัญญาณไฟสีเหลือง คือผู้ขับขี่ลดความเร็วลง และขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
น้องๆทราบกันไหมครับว่าป้ายจราจรมีอะไรบ้างมีไว้เพื่ออะไรแล้วเราจะเลือกปฏิบัติได้อย่างไรบ้างนะ
ป้ายจราจร ป้ายประเภทบังคับ เป็นป้ายเพื่อบังคับและควบคุมการจราจร เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้ปฏิบัติตาม ป้ายจราจรประเภทบังคับ1จะมีลักษณะเป็นป้ายที่มีพื้นสีขาว ขอบสีแดง เป็นป้ายกำหนดที่ต้องทำตาม ซึ่งจะเป็นป้ายในรูปแบบ ป้ายห้ามกลับรถ ป้ายห้ามเลี้ยวขวา หรือป้ายหยุด ป้ายจราจรประเภทบังคับ2จะมีลักษณะเป็นป้ายที่มีพื้นสีน้ำเงิน เป็นป้ายกำหนดที่ต้องทำตาม ซึ่งจะเป็นป้ายในรูปแบบ ป้ายขับรถตรงไป ป้ายให้เลี้ยวซ้าย และป้ายให้เลี้ยวขวานั่นเองครับ ป้ายประเภทเตือน เป็นป้ายเพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่ได้ทราบล่วงหน้าถึงลักษณะเส้นทางจราจรข้างหน้า ป้ายจราจรประเภทเตือนทั่วไป จะมีลักษณะเป็นพื้นสีเหลือง เช่นขอบป้ายเครื่องหมาย สัญลักษณ์ตัวเลข และตัวอักษรจะใช้สีดำ เป็นป้ายแจ้งเตือนว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า ซึ่งจะเป็นป้ายในรูปแบบป้ายบอกจุดกลับรถ ป้ายระวังคนข้ามถนนหรือโรงเรียน และป้ายสัญญาณไฟจราจรนั่นเองครับ ป้ายเตือนประเภทงานก่อสร้างและงานบำรุงทางจะมีลักษณะเป็นพื้นสีส้ม เช่นขอบป้าย เครื่องหมายสัญลักษณ์ ตัวเลขและตัวอักษรใช้สีดำ ซึ่งจะเป็นป้ายในรูปแบบป้ายบอกใช้ทางเบี่ยงด้านขวา และป้ายบอกสิ้นสุดเขตก่อสร้างนั่นเองครับ ป้ายประเภทแนะนำ ป้ายประเภทแนะนำเป็นป้ายเพื่อแนะนำให้ผู้ขับขี่ทราบทิศทาง ข้อมูลต่างๆในการขับขี่ ให้ถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้อง ป้ายจราจรประเภทแนะนำ ป้ายบอกจุดหมายปลายทางล่วงหน้าจะมีลักษณะเป็นพื้นป้ายสีเขียว เส้นขอบป้ายเครื่องหมาย ตัวอักษรใช้สีขาว สัญลักษณ์ใช้สีขาว เช่น ป้ายบอกจุดหมายปลายทางข้างหน้า นครศรีธรรมราชตรงไป สุราษฎร์ธานีเบี่ยงซ้าย ป้ายจราจรประเภทแนะนำหมายเลขทางหลวง จุดหมายปลายทาง จะมีลักษณะเป็นพื้นป้ายสีขาว เส้นขอบป้าย เครื่องหมายตัวเลข ตัวอักษร และสัญลักษณ์จะเป็นสีดำ บอกระยะทาง ทิศทาง สถานที่เช่น ป้ายบอกระยะทางอำเภอท่าศาลา อีก 10 กิโลเมตร ป้ายบอกมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ให้ตรงไป
เป็นไงกันบ้างครับ ป้ายจราจรแต่ละประเภท ช่วยให้การขับขี่ของเราง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ น้องๆเคยสังเกตกันบ้างหรือเปล่าครับ ว่าบนพื้นถนนมีเส้นอะไรอยู่เยอะแยะ มันคือเครื่องหมายบนพื้นทางนั่นเอง แล้วเครื่องหมายบนพื้นทางมีประโยชน์ในการขับขี่อย่างไรบ้างนะ
เครื่องหมายบนพื้นทาง เส้นปะสีเหลือง คือเส้นแบ่งทิศทางจราจรปกติ เป็นเส้นที่แสดงการแบ่งแยกการจราจรของรถที่มีทิศทางตรงกันข้าม ผู้ขับขี่ต้องขับขี่ทางด้านซ้าย ยกเว้นในกรณีที่ต้องการเลี้ยวขวา หรือแซงขึ้นหน้ารถคันอื่น เส้นทึบสีเหลืองเดี่ยวหรือคู่ เส้นแบ่งทิศทางจราจรห้ามแซง ผู้ขับขี่ต้องขับรถทางด้านซ้ายของเส้น ห้ามขับรถผ่านและคร่อมเส้น เส้นทึบสีเหลืองคู่กับเส้นประสีเหลือง คือเส้นแบ่งทิศทางจราจรห้ามแซงเฉพาะด้าน รถที่อยู่ทางด้านเส้นทึบห้ามขับรถผ่านและคร่อมเส้น ส่วนที่อยู่ทางด้านเส้นประ หากเห็นว่าปลอดภัย ก็สามารถแซงรถคันอื่น และข้ามเส้นดังกล่าวได้ เส้นประสีขาว คือเส้นแบ่งช่องเดินรถ ผู้ขับขี่ต้องขับรถภายในช่องทางเดินรถ ห้ามขับคร่อมเส้น เว้นแต่ในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนช่องเดินรถ เส้นทึบสีเหลืองลากทะแยง ตัดกันภายในกรอบเส้นทึบสีเหลือง คือเส้นทะแยงห้ามหยุดรถ ห้ามหยุดรถทุกชนิดภายในกรอบเส้นทะแยงห้ามหยุดรถ ยกเว้นรถที่หยุดรอเพื่อเลี้ยวขวา เส้นให้ทาง ผู้ขับขี่ต้องขับขี่รถให้ช้าลง ถ้าหากเห็นว่าไม่ปลอดภัย ต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นให้ทาง แถบสีเหลืองสลับขาว แสดงที่ขอบทาง คือเครื่องหมายเส้นห้ามจอด เว้นแต่หยุดรับหรือส่งชั่วคราว ห้ามจอดรถทุกชนิดระหว่างแนวเขตที่มีแถบสีเหลืองสลับขาว แถบสีขาวสลับดำแสดงขอบทาง คือเครื่องหมายขาวดำที่ให้ผู้ใช้ทางเห็นขอบทางได้อย่างชัดเจนขึ้น แถบสีขาวกว้างและยาวหลายๆแถบประกอบกัน คือ เส้นทางข้าม ผู้ขับขี่ต้องขับรถให้ช้าลง และพร้อมที่จะหยุดรถได้ทันที เมื่อมีคนเดินข้ามทาง ให้คนข้ามทางไปก่อนเสมอ เขตปลอดภัยหรือเรียกง่ายๆว่าเกาะสีเหลือง จะมีลักษณะเป็นแถบเส้นทึบ สีขาว หรือสีเหลือง เป็นจุดที่ไว้ใช้สำหรับผู้คนที่เดินเท้าที่ข้ามทางหยุดรอ ให้คนที่ขึ้นหรือลงรถหยุดรอก่อน และห้ามขับรถล้ำเข้าไป
น้องๆเห็นกันไหมครับ ว่ากฎจราจรไม่ยากเลย หากเราเรียนรู้และเลือกที่จะปฏิบัติตามกฎจราจร เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัย และถูกหลักตามกฎจราจร ให้กฎจราจรเป็นตัวนำพาเราไปสู่ความปลอดภัย ขับขี่ถึงบ้านอย่างปลอดภัยกันนะครับ